ตบสถานโลกไทยเจอแคนาดาบ่ายนี้วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามอัปเดตการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สนามที่ 2 จากประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งทีมไทยจะลงสนามบ่ายนี้เจอกับทีมแคนาดารายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ที่เมืองเกซอนซิตี้ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 มิถุนายนนี้โดยจากทั้งหมด 16 ทีมจะคัดเอาทั้งหมด 8 ทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งทัพนักตบสาวไทยสามารถทำผลงานได้ดีในช่วงสัปดาห์แรกคว้าชัยไปได้ถึง 3 เกมจากทั้งหมด 4 นัดจะลงเล่นนัดแรกในสัปดาห์ที่ 2 พบกับทีมแคนาดาซึ่งที่ผ่านมาทั้ง 2 ทีมเคยโคจรมาเจอกันเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นเราลองไปดูสถิติการพบกันของทั้ง 2 ทีมก่อนหน้านี้ว่าใครเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่ากัน Head to Head 2 ครั้งหลังสุดไทยชนะ 2 แคนาดาชนะ 0 เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2564 ไทยชนะแคนาดา 3-1 เซตในศึกเนชั่นลีกและเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2546 ไทยชนะแคนาดา 3-1 เซตในศึก World Grand Prix ทางด้านกุนซือสาวไทยให้สัมภาษณ์ว่าแคนาดาเป็นทีมที่ดีและผลงานในสัปดาห์แรกเขาก็ทำผลงานได้ดีด้วยเขามีเรื่องรูปแบบการเล่นคล้ายสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าเราจะเจองานหนักเพราะทุกทีมเขาจับตาเราเต็มที่เขาคงวางแผนมาสู้กับเราและเราเองก็ต้องทำให้เต็มที่กับทุกๆเกมในการลงสนามด้วยกุนซือสาวไทยกล่าวขณะเดียวกันนักกีฬาสาวไทยที่เดินทางตามไปสมทบในการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 ประกอบไปด้วยณัฐนิชาใจแสนผู้เล่นในตำแหน่งมือเซตและณัฐพรสนิทกลางตัวรับอิสระถูกใส่ชื่อลงแข่งขันในสัปดาห์นี้ส่วนวัชริยานวลแจ่มบอลเร็วไม่มีชื่อลงแข่งขันเรามาดูรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยในสัปดาห์ที่ 2 นี้กันนะครับมือเซต 1. พรพันธ์เกิดปราด 2. ณัฐนิชาใจแสน 3. สริมามานกิจ ตำแหน่งหัวเสาและบีหลัง 4. ปิยนุชแป้นน้อย 5. พิมพิชยากกรำ 6. อัชรพรคงยศ 7. ชัชชุออนมกศรี 8. ธนชชาสุขสด 9. ศศิภาพรจันทวิสูตรตำแหน่งบอลเร็ว 10. หัตถยาบำรุงสุข 11. แก้วกัลยากมลทลา 12. ทิชากรบุญเลิศและตำแหน่งตัวรับอิสระ 13. สุภัตราไพโรจน์ 14. ณัฐพรสนิทกลางซึ่งทีมสาวไทยจะลงสนามเกมแรกของสัปดาห์ที่ 2 นี้พบกับทีมชาติแคนาดาในวันที่ 14 มิถุนายน 2565 เวลา 14 นาฬิกาของเวลาประเทศไทยติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน 31 นะครับ
ก็จริงๆแคนาดานะครับเป็นทีมที่ดีนะครับโดยสัปดาห์แรกผลงานเขาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเล่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีเรื่องของรูปแบบการเล่นคล้ายๆอเมริกานะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าหนักหนักสำหรับเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกทีมเนี่ยเขาเริ่มจับตาเราอย่างเต็มที่แล้วเพราะว่า สัปดาห์แรกเนี่ยเราทำผลงานได้ดีแล้วก็เขาก็คงต้องวางแผนสู้กับเราอย่างเต็มที่เหมือนกันส่วนเราเองก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่กับการเล่นในวันพรุ่งนี้ครับ ก็ต้องประเมิน
ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สนุกและ SMM Sport นะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดของทีมสาวไทยที่จะลงศึกระดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สนามที่ 2 จากประเทศฟิลิปปินส์บ่าย 2 วันนี้พบกับทีมแคนาดา อย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมไทยสุดแรงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้สาวไทยคว้าชัยในสนามนี้อีกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ